เป็นร่วมงานกับคุณพ่อ
อ๋อค่ะตอนแรกนึกว่าพี่ดิวช่องสามค่ะ
ยังไงบ้าง
อ๋อค่ะเอิมคือรู้จักกันมาตั้งแต่เบลเล่นละครแบบเข้าวงการแรกๆเลยค่ะคือดิวดีกับเบลมาเสมออย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เราก็มีการเหมือนได้คุยกันเรื่อยๆหรือว่าได้เจอกันบ้างอย่างเงี้ยค่ะก็ในวันที่คนสูญเสียก็ต้องการกำลังใจแล้วเบลก็อยากไปให้กำลังใจค่ะ
มีการพูดคุยให้กำลังใจยังไงกันบ้างคะกับพี่
วันนั้น
ก็บอกว่าเออแบบเก่งมากคือเขาก็ผ่านอะไรมาค่อนข้างเยอะแล้วอะไรอย่างเงี้ยเนาะค่ะ ส่วนมากจะเป็นอย่างนั้นมากกว่าดิว่าแบบกลัวร้องไห้แบบไม่เอาอย่าพูดเดี๋ยวร้อง
ในภาพวิดีโอวันนั้นนะพอ
เหมือนตัวเขาเองการกลับมาครั้งนี้เขาก็กลัวการต้อนรับที่แบบว่าไม่มีแต่ว่าเขาก็ได้กำลังใจดีๆจากหลายคนที่บอกว่าดีใจที่แบบว่าคนไทยยังไม่ทิ้งเขาแล้วก็แบบว่าเพื่อนในวงการก็ยังรัก
ให้โอกาส
อืมค่ะก็ดีใจกับเขาด้วยล่ะค่ะแล้วก็เชื่อว่าเดี๋ยวมันก็จะมีวันที่ดีสำหรับเขาด้วยค่ะ
พี่เบลช่วยเล่าวินาทีตอนที่เราไปถึงร้านแล้วก็พี่ดิวเขาวิ่งมากอดพี่เบลให้หน่อยให้ฟังหน่อย
อ๋อก็ไม่ได้มี moment อะไรเลยค่ะก็ทักทายปกติค่ะแล้วก็ได้เจอน้องไซรัสค่ะ
น้องไซรัสเป็นยังไงบ้างครับพี่เบล
อืม น่ารักพูดเก่ง <laughs> ค่ะก็
เขายอมให้พี่เบลอุ้ม
ยอมให้อุ้มก็นั่นแหละค่ะก็เป็นหนึ่งกำลังใจที่ดีของเขาแหละอืม
อันนี้เราไม่ได้เจอกันนานหรือยังคะกับดิว
เอ่มก็สักเออเป็นปีสองปีเหมือนกันค่ะใช่ส่วนมากก็จะแบบ คุยกันในไดเรกนิดหน่อยอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าตอนที่เบลเปิดร้านดิวก็คือ มาช่วย support เบลด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
เหมือนการกลับมาครั้งนี้เขาก็พิสูจน์ตัวเองด้วยการขายของเรามีแบบ จะสนับสนุนเขาไหมคะ
อ๋ออันนี้ ขายของอะไรนะคะ
ขายของไลฟ์สดนะคะ
อ๋อ พอดีไม่ค่อยได้เล่นค่ะเลยไม่ทราบค่ะแต่ก็เออแบบเป็นกำลังใจให้ใช่ใช่ค่ะ
พร้อมสนับสนุน โอเค
ค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ